สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของชินหนานและวันนี้ผมจะมาพากย์ในตอนที่ สามร้อยยี่สิบแปดถึงสามร้อยสามสิบ นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าจะพยายามให้ถึงที่สุดถ้ามันอยู่ในความสามารถของข้าข้าจะช่วยท่าน ข้าก็เช่นกัน เออมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าคุณชายเซียวฉือจะมอบตานั่นให้ข้าบ้าง ฮ่าฮ่าน่าขำเสียจริงผู้บ่มเพาะขอบเขตเจ้ายุทธอย่างเจ้าต้องการตานั่นเจ้าจะไปทำอะไรที่เมืองพยัคฆ์ขาวอย่างนั้นหรือ หรือว่าเจ้าต้องการไปคัดเลือกกับสามกองกำลังในเมืองพยัคฆ์ขาวอย่างนั้นหรือ ตานั่นหนึ่งอันมีค่าเท่ากับ ห้าพัน ศิลาแรกเริ่มและมีค่าเป็นอย่างมาก ทำไมเขาถึงกล้าขอตรงๆนะมีหลายคนบอกว่าเขาหน้าด้านและไร้ยางอายหรือว่าที่คนอื่นเขาพูดมาจะเป็นความจริงท่านเชียวสือถ้าท่านให้ตานั่นกับข้าข้าพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือท่านนอกจากนี้ข้ายังเป็นหนึ่งในกองเออลืมมันไปซะเถอะนะข้าไม่ให้ใครง่ายๆหรอกเจ้าต้องหาทางอื่นแล้วล่ะถ้าหากเจ้ายังต้องการเข้าเมืองพยัคฆ์ขาวอะนะ นำไวน์มาซะข้าจะแสดงความยินดีกับพวกเจ้าทุกคนในอนาคตข้าขอเชิญให้เจ้าได้ลิ้มลองไวน์จิตวิญญาณขนองของโรงเตี๊ยมเหลยซัวของเรา ไวน์นี่ได้รับการกลั่นจากน้ำลายของจิ้งจอกขนองและส่วนผสมที่หายากหลายชนิดภายในระยะเวลาร้อยวันข้ารู้สึกเป็นเกียรติมากในวันนี้ที่ได้พบกับพวกเจ้าทุกคนทุกคนจะได้รับสิบโถ ข้าขอรับประกันถึงรสชาติมันเลย องค์หญิงเมียวเมียวจะต้องชอบไวน์นี่แน่ๆเลยเฮ้ยเจ้าน่ะ ท่านเชียวฉือเชิญให้เจ้าได้ดื่มกินที่นี่ไม่ใช่หรือไง หรือว่าเจ้าวางแผนที่จะเอามันไปขายเพื่อแลกกับศิลาแรกเริ่มอย่างนั้นหรือเจ้าคงไม่มีความละอายใจเลยสินะ อืม เฮ้อดูหน้าของเจ้าเข้าสิเจ้าอยากจะสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย เจ้าปกปิดพลังการบ่มเพาะของเจ้าเอาไว้สินะนายน้อยตามข่าวล่าสุดอัจฉริยะของกองกำลังหงเพลิงได้มาถึงเมืองเอ้อของเราแล้ว และนี่คือรูปของเขาเชิญคนออกไปตามหาเขา และอย่าลืมเชิญเขามาที่โรงเตี๊ยมหลวยซัวด้วยล่ะ ขอรับ เอ๊ะ นี่มัน ที่จริงแล้วเจ้าคืออัจฉริยะของกองกำลังหงเพลิงนี่เองข้าขอโทษด้วยที่ข้าไม่ได้สุภาพกับเจ้า ปะปะเป็นไปได้ยังไง ต่อให้เจ้าใช้ทักษะแปลงกายมันก็ไม่สามารถหลบข้าพ้นหรอกนะเมื่อกี้ข้าพยายามจะอธิบายตัวตนของข้าอยู่แต่ว่าเออมันเป็นความผิดของข้าเองแหละที่ข้าไปขัดเจ้าแต่ว่าคนของกองกำลังหงเพลิงสามารถเข้าออกเมืองพยัคฆ์ขาวได้อย่างสบายอยู่แล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านเซียวฉือท่านสามารถอธิบายการคัดเลือกเข้าสู่กองพันทั้งสามให้กับข้าได้หรือไม่เจ้าต้องการเข้าร่วมกับกองพันพยัคฆ์ขาวอย่างนั้นหรอพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกของกองกำลังทั้งสามเจ้าต้องเข้าไปเมืองพยัคฆ์ขาวและเข้าร่วมการคัดเลือกของกองกำลังเหล่านี้และจะมีผู้ตรวจการจากทั้งสามกองพันมาคัดเลือกถ้าหากเจ้าต้องการไปคัดเลือกในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวข้าจะพาไปเองถ้าอย่างนั้นข้าต้องรบกวนท่านแล้ว หนึ่งวันต่อมาณเมืองพยัคฆ์ขาว นี่คือหอแสดงทักษะการต่อสู้และใช้เป็นที่คัดเลือกของกองกำลังทั้งสามต้วนฉิงเจ้ารีบเข้าไปได้แล้ว ขอบคุณท่านเซียวฉือมากที่มาส่งข้าอัจฉริยะที่ได้รับการคัดเลือกจากกองกำลังหงเพิงเพียงแค่สถานะก็มากพอแล้วข้าจะบอกเรื่องนี้กับเขา อืม นี่คือบัตรของท่านโปรดรับไว้ด้วย อันดับที่ หนึ่งพันสามร้อย มีอัจฉริยะที่มาคัดเลือกมากมายขนาดนี้เลยหรือ เอ๊ะ เฮ้ยนั่นมันหลิงหวูซวงนี่ข้าคิดว่าเขาได้รับคัดเลือกจากกองกำลังทั้งสามแล้วสิอีกทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะหรือว่าเขาจะเข้ารับการคัดเลือกด้วยนั่นซูเหมิงทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะนางถูกเลือกจากกองกำลังหงเพลิงแล้วไม่ใช่หรือข้าทราบมาว่านางมีจิตวิญญาณระดับพิภพขั้นที่หกเขียวนะชินหนานดูสิดูสิข้ารู้แล้วล่ะว่าใครคือรักแท้ของข้านี่ไงแม่นางซูเหมิงนี่แหละคือรักแท้ของข้าผู้ตรวจการของกองกำลังทั้งสามเข้ามาแล้ว รองหัวหน้ากองพันทรง จากกองกำลังเต่าทมิฬผู้อาวุโสหวังก็อยู่ที่นี่ด้วย รองหัวหน้าซีเอ้ากองกำลังพยัคฆ์ขาว ดูเหมือนว่าชินหนานจะไม่ได้มาที่นี่เพื่อรับการทดสอบจากกองกำลังทั้งสามสินะผู้บ่มเพาะทั้งหลายข้าเป็นรองหัวหน้าจากกองกำลังพยัคฆ์ขาวเมื่อการคัดเลือกเริ่มต้นขึ้นถ้าหากผู้อาวุโสหวังชื่นชอบเจ้าคนใดคนหนึ่งกองกำลังพยัคฆ์ขาวของเราจะให้ประโยชน์สองอย่างแก่เจ้านับว่าเป็นเรื่องดีของกองกำลังหงเพิงเพราะกองกำลังหงเพิงไม่ต้องการคนที่เห็นแก่ตัว <coughs> การคัดเลือกของกองกำลังทั้งสามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วการคัดเลือกนั้นง่ายมาก ในเวลาต่อไปภาพมายาสุราก็จะเริ่มขึ้นผู้ที่ทนต่อมันได้ในเวลาหนึ่งก้านธูปจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์ฝึกหัดของกองกำลังเต่าทมิฬผู้ที่อดทนถึงเวลาสองก้านธูปได้จะได้รับเป็นศิษย์ของกองกำลังเต่าทมิฬอย่างเป็นทางการบรรดาคนที่ทนได้นานกว่านั้นจะได้รับคัดเลือกจากกองกำลังทั้งสามทันที เอาละเริ่มได้ภาพมายาอสุรา ฟือ ฮ่อภาพมายานี่ดูน่าสนใจมากข้าอยากรู้จริงๆว่าความตั้งใจของข้าจะไปถึงระดับไหนขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าทุกคนที่ผ่านหนึ่งก้านธูปไปได้ ต่อไปนี้พวกเจ้าจะเป็นศิษย์ฝึกหัดของกองกำลังเต่าทมิฬ เอาละเข้าสู่ขั้นที่สองของการทดสอบ และทันใดนั้นเจ้าขี่กระปอมติดปีกก็เพิ่มปีกขึ้นมาหนึ่งคู่ บ้าเอ้ย ภาพมายาอสุรานี้มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนี้เจ้าได้เป็นศิษย์หลักของกองกำลังเต่าทมิฬแล้ว ข้าขอเตือนพวกเจ้าไว้ก่อนว่าภาพมายาอสุราแบ่งเป็นห้าขั้น ตอนนี้ถึงขั้นที่สอง กำลังจะเพิ่มเป็นขั้นที่สาม พวกเจ้าระวังตัวให้ดีล่ะ เข้ามาเลย ยอการทดสอบในขั้นที่สามกำลังถูกเปิดใช้งาน บางคนก็ถูกบีบบังคับให้ใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ ไม่เลวไม่เลวดีมากดีมาก การทดสอบในปีนี้ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาเสียอีก เอ๊ะ เจ้าหมอนั่นทำได้ยังไงกัน เด็กหนุ่มนั่นยังคงอยู่นิ่ง ทั้งๆที่ภาพมายาอสุราเปิดใช้งานในขั้นที่สามเนี่ยนะ ขอแสดงความยินดีด้วย พวกเจ้าได้รับการคัดเลือกจากกองกำลังทั้งสามแล้ว หมายเลขประจำตัวของพวกเจ้าจะถูกบันทึกไว้ และคนจากสามกองกำลังจะเป็นคนเลือกเจ้าเอง การทดสอบขั้นที่สี่เริ่มได้ แย่แล้วแรงกดดันนี่มันมากเกินไป สลายไปซะ ย่า ฮ่อ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเมื่อข้ามาถึงขอบเขตทรราชท้าทายสวรรค์แล้ว สมาธิของข้าจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เด็กหนุ่มนั่นเป็นใครกันนะ ทำไมเขาถึงได้มีความแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ในอาณาจักรนภาลัยโบราณของเราที่มีอัจฉริยะเกิดขึ้นแบบนี้ เหลือเชื่อเสียจริงๆ ดูนั่นสิ ทั้งสามคนทนไม่ไหวแล้ว ภาพมายาขั้นที่สี่ได้จบลงแล้ว เขาต้องใช้สิ่งประดิษฐ์ที่หายากอยู่แน่ๆ เพราะไม่งั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสามารถทนภาพมายาสุราได้ โดยที่ไม่ได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณออกมา เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแปลกมากๆ ไม่ว่าเด็กหนุ่มนี่จะใช้สิ่งประดิษฐ์หรือไม่ ถ้าภาพมายาสุราถูกเปิดในระดับขั้นที่ห้าแล้วก็ทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยเอง สีอ้าวเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าเจ้ากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เหอ เจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรือ ถ้าหากเขาไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่แท้จริง เขาก็ไม่ควรกลัวอสุรา แต่ถ้าเขาใช้สิ่งประดิษฐ์ ภาพมายาอสุราก็จะเป็นการสั่งสอนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลย เพราะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้โกงในการทดสอบของกองกำลังทั้งสามอ้อ คิดจะทำร้ายข้าอย่างนั้นหรือ ใส่หัวไปซะ ดูนั่นสิ เขากำจัดภาพมายาอสุราด้วยเพียงประโยคเดียว ตอนนี้มีใครคิดว่าข้าโกงอยู่อีกไหม กำจัดภาพมายาอสุราด้วยเพียงคำพูดประโยคเดียว ช่างน่าประทับใจมาก เมื่อไม่นานมานี้ข้าได้พบเจอกับอัจฉริยะที่มีความโดดเด่นเช่นเจ้า เจ้าก็มีความโดดเด่นเช่นกัน เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ หวังว่าข้าจะเชิญเจ้าเข้าร่วมกองกำลังหงเพิงได้นะ ข้ามีนามว่าต้วนฉิง ขอบคุณสำหรับความหวังดีของผู้อาวุโสหวังด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าต้วนฉิง เจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะเข้าร่วมกองกำลังหงเพลิงน่ะ มาที่กลุ่มกองกำลังพยัคฆ์ขาวของเราดีกว่านะ กลุ่มกองกำลังของเรามีอำนาจมากที่สุดในเมืองนภาลัยโบราณ เหล่าอัจฉริยะของเมืองพยัคฆ์ขาวต่างมารวมตัวกัน นอกจากนี้ทรัพยากรที่พวกเราจะให้ก็สมบูรณ์แบบกว่ากองกำลังทั้งสองอีก ซีอ้าวเจ้าควรระวังคำพูดของตัวเองเอาไว้สักหน่อยนะ คำพูดของข้าหรือ ขอบคุณที่เตือนข้านะผู้อาวุโสหวังต้วนฉิงกองกำลังหงเพลิงจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเลย ถ้าหากเจ้ามาเข้าร่วมกับเรา ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละคือสิ่งที่กองกำลังหงเพลิงมักทำอยู่เสมอ ให้คำสัญญาที่ว่างเปล่ากับเหล่าศิษย์ของพวกเขาต้วนฉิงถ้าเจ้าเข้าร่วมกับกองพันของเรา เราจะเสนอหยดเลือดของพยัคฆ์ขาวนภาคำรามให้แก่เจ้า ตราบใดที่ต้วนฉิงมาเข้าร่วมกับกองกำลังของพวกเรากองกำลังหงเพลิงจะไม่มีทางสู้พวกเราได้แน่นอน ข้าขอแสดงความขอบคุณกับรองหัวหน้าสีเอาด้วย แต่ก่อนที่ข้าจะเลือกข้ามีคำถามที่อยากจะถาม ข้าเคยสู้กับชินนานมาก่อนแล้วข้าแพ้เขา ข้ามีคำถามว่าถ้าพวกท่านเจอเขา พวกท่านจะทำอย่างไร ถ้าหากเราบังเอิญเจอเขา ข้าจะใช้กองกำลังเต่าทมิฬจับตัวเขาทันที กองพันหงเพลิงของพวกเราเน้นไปที่การบ่มเพาะเพียงอย่างเดียว พวกเราไม่ได้เน้นการไล่ล่าเขาหรอก กองกำลังพยัคฆ์ขาวของพวกเรากำลังร่วมมือกับสี่กลุ่มใหญ่ เมื่อเขาโผล่หน้าออกมา พวกเราจะจับตัวเขาทันที ต้วนฉิงถามเกี่ยวกับชินหนาน แน่นอนว่าเขาต้องการล้างแค้นอย่างแน่นอน ข้าต้องขอขอบคุณสำหรับคำตอบของกองกำลังทั้งสาม ข้าตัดสินใจแล้วข้าจะเข้าร่วมกับกองกำลังหงเพลิง เอ๊ะ อะไรกัน นี่ต้วนจิงเจ้าบ้าไปแล้วหรือเปล่า กองกำลังพยัคฆ์ขาวของเราให้ข้อเสนอดีๆกับเจ้าตั้งมากมาย แต่เจ้ากับเรื่องกองกำลังหงเพลิง รองหัวหน้าซีเอาข้าจะเลือกกองกำลังหงเพลิง แล้วมันก็เป็นเรื่องของข้าไม่ใช่หรือ และอีกอย่างนะ ท่านนั่นแหละที่บ้านะ เจ้ากล้าดียังไงที่มาว่าข้าบ้า สงสัยเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วละมั้ง รองหัวหน้าซีเอา เจ้าคิดจะทำอะไร ต้วนฉิงเป็นสมาชิกของกองกำลังหงเพลิงแล้ว เจ้าไม่สามารถทำร้ายเขาได้ต้วนฉิงข้าเริ่มสงสัยแล้วสิ ว่าเจ้ามีความสำคัญอันใดกับฉินหนาน เจ้าถึงได้ถามคำถามนั้นออกมา และเจ้าเลือกกองกำลังหงเพลิง หลังจากที่รู้ว่าเราเป็นศัตรูกับเขา ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งว่าเจ้าต้องการเข้าร่วมกับกองกำลังหงเพลิงจริงหรือ เจ้ายังมีเวลาเสียใจอีกครั้ง โทษทีนะที่ข้าไม่มีวันเสียใจหรอกนะ ดีข้าจะจำเอาไว้ว่าเจ้าทำอะไรกับข้าไว้บ้าง เจ้าจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะคุกเข่าขอร้องข้าแน่ แล้วพวกเจ้าทั้งสามจะเข้าร่วมกับกองกำลังพยัคฆ์ขาวหรือไม่ ข้าลิงวูซวงขอเข้าร่วมกับกองกำลังพยัคฆ์ขาว ส่วนข้าซูเหมิงขอเข้าร่วมกับกองกำลังหงเพลิง ข้าหลงเทียนเข้าร่วมกองกำลังเต่าทมิฬ เฮ้อแม้แต่อีกสองคนก็ไม่เข้าร่วมกับกองกำลังของข้า ลิงวูซวงไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปที่กองกำลังหงเพลิง ณกองกำลังหงเพลิง นี่คือตาของกองกำลังหงเพลิง พวกเจ้าสามารถเข้าไปข้างในอย่างปลอดภัยด้วยตานี่ กฎของพวกเรานั้นง่ายมาก หนึ่ง ไม่มีการทรยศ สอง อย่าขัดขืนคำสั่ง ถ้าหากพวกเจ้าสองคนทำผิดกฎ โดยเฉพาะข้อหนึ่ง กองกำลังหงเพลิง จะตามล่าเจ้าทุกวิถีทาง พวกเจ้าสองคนได้คัดเลือกเข้าเป็นศิษย์ คนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ในปีนี้ เราจะฝึกฝนเจ้าภายในสามเดือน อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องได้รับทรัพยากรด้วยตัวของเจ้าเอง ณ จุดศูนย์กลางกองกำลังหงเพลิง ในเมื่อพวกเจ้ามากันครบหมดแล้ว ข้าจะขอแนะนำกองกำลังหงเพลิงของพวกเรา มันค่อนข้างง่ายมาก มีเพียงสามโครงสร้างหลัก หนึ่ง หอตำรา สอง หอสมบัติ สาม หอการบ่มเพาะ ตอนนี้หัวหน้าของพวกเรากำลังเก็บตัวการบ่มเพาะที่หอการบ่มเพาะอยู่ ในสามเดือนนี้พวกเจ้าจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งเพื่อจัดการแข่งขันกัน ต้วนฉิงและมู่เฉินเย่ พวกเจ้าคือหัวหน้าทีมของศิษย์รุ่นที่ เก้าสิบเก้า ของพวกเรา พวกเจ้าที่เหลือสามารถเลือกเข้าทีมใดก็ได้ อย่างอิสระทีมละหกคน ข้าขอเลือกทีมที่สอง ข้าขอเลือกทีมพี่มู่ แน่นอนว่าพี่มู่มีการบ่มเพาะอยู่ขอบเขตเทวายุทธและยังมีจิตวิญญาณระดับพิภพขั้นที่เจ็ดอีก ใช่แล้ว และนั่นคือต้วนฉิง ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ จะมาเทียบกับพี่มู่ได้อย่างไรกัน จิตวิญญาณการต่อสู้ระดับพิภพขั้นที่เจ็ดแล้วมันยังไง ถ้าเกิดสองคนนี้สู้กัน มันก็ไม่แน่หรอกว่าใครจะชนะ ทีมที่สองสามารถเข้าร่วมได้สูงสุดแปดคนเท่านั้น ต้องมีสองคนต้องเข้าร่วมกับทีมหนึ่ง ทีมที่สองของพวกเรานั้นต้องแข็งแกร่ง ซูเฟย ซูซาน พวกเจ้าไปอยู่ทีมหนึ่งซะ พี่มู่คือว่า หรือว่าเจ้ามีปัญหาหรือ งั้นพี่ต้วนฉิงฝากดูแลพวกเราด้วยนะ ผู้อาวุโสหวัง ข้าขอคัดค้าน ท่านเลือกพี่มู่เป็นหัวหน้าทีมที่สอง ข้าไม่สนใจเลย แต่ท่านเลือกต้วนฉิงซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ ข้าไม่มั่นใจในความสามารถของเขาที่จะเป็นหัวหน้าทีม ผู้ชายคนนี้คือลูกของรองหัวหน้ากองพันทรง ซึ่งมีจิตวิญญาณระดับพิภพขั้นที่ห้า การบ่มเพาะอยู่ที่ขั้นสูงสุดของขอบเขตทรราช กองพันหงเพลิงของพวกเราความแข็งแกร่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ทรงหลิง หากเจ้าไม่เชื่อก็สามารถทดลองด้วยตัวเองได้นะ ขอบคุณขอรับ หัวหน้าต้วนฉิง ท่านยินดีที่จะต่อสู้กับข้าหรือไม่ ข้าขอแค่สามกระบวนท่าเท่านั้น ก็ได้ ถ้าหากเจ้าชนะข้าในสามกระบวนท่า ข้าจะขอยอมแพ้ รับนี่ไปซะ ฝึบยังช้าไป ดูเหมือนว่าคนทั้งหมดในนี้จะมีเพียงมู่เฉินเย่เท่านั้นที่สามารถสู้กับเราได้อย่างสูสี ข้าจะสอนวิธีออกหมัดให้เจ้าเอง เอ๊ะ มามาหมัดนี่มันอะไรกัน ข้าไม่สามารถหลบได้เลย ข้าขอยอมรับว่าท่านแข็งแกร่งจริงๆ ขอบคุณมาก เอาละในเมื่อไม่มีใครคัดค้านแล้วมาต่อกัน ขั้นแรกพวกเจ้าต้องไปที่หอทักษะและเลือกทักษะตามที่เจ้าต้องการ จากนั้นพวกเจ้าจะมีเวลาฝึกเพียงแค่สองเดือนเพื่อฝึกทักษะการต่อสู้ หลังจากนั้นทีมที่หนึ่งและทีมที่สองจะต้องต่อสู้กัน ทีมที่ชนะ ทีมที่ชนะจะได้รับการชำระร่างกายจากหยดเลือดของหงเพลิง ส่วนหัวหน้าทีมที่ชนะจะกลายเป็นหัวหน้าศิษย์รุ่นที่ เก้าสิบเก้า ของกองกำลังหงเพลิง และจะได้เป็นศิษย์ของหัวหน้ากองกำลังโจด้วย นี่มันก็นานมาแล้วที่หัวหน้ากองกำลังโจไม่ได้รับสิทธิ์ แต่นี่ในครั้งนี้เขาต้องการที่จะรับสิทธิ์อีกครั้งอย่างนั้นหรือ หัวหน้ากองกำลังโจ พยัคฆ์ขาวนภาลัยคำราม และราชาจักรพรรดินภาลัยโบราณ ทั้งสามถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองนภาลัยโบราณ ข้าได้ยินมาว่าหัวหน้ากองกำลังโจเป็นผู้ถือครองเคล็ดวิชาหงเพลิงคืนชีพ ทักษะนี้ต่อให้ถูกตัดศีรษะ หรือถูกทำลายจิตวิญญาณแรกเริ่ม เขาก็จะไม่ตาย ทักษะหงเพลิงคืนชีพ ทักษะนี้จะต้องเป็นของเรา ต้วนฉิงอยู่ที่ไหน กองกำลังหงเพลิง ส่งตัวคนคนนี้ออกมาซะ นั่นผู้อาวุโสเว่นเตานี่ คนพวกนี้ทำไมตามหาต้วนฉิงกันนะ พวกเจ้าต้องการอะไรจากต้วนฉิงอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าคงจะรู้นะว่าต้วนฉิงคือคนของกองกำลังหงเพลิงแล้วในตอนนี้ เรามาที่นี่เพื่อจะยืนยันว่าต้วนฉิงไม่ใช่ฉินหนาน แล้วถ้าพวกเรารู้ว่ามันไม่ใช่ พวกเราจะไปจากที่นี่ทันที ท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป ปล่อยให้พวกเขาเข้ามาเถอะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะตรวจสอบข้ายังไง ตกลง ข้าขอถามเจ้าว่าเจ้ากับฉินหนานมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ข้ากับฉินหนานได้พบกันที่เทือกเขาบาเลียสวรรค์และได้ต่อสู้กัน แล้วเจ้าเป็นคนบ้านใด ข้ามาจากหมู่บ้านหลงเซีย หมู่บ้านหลงเซียถูกทำลายไปเมื่อสามปีก่อน มันไม่มีประโยชน์ที่จะตรวจสอบอีกแล้ว ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าเจ้าจะพูดความจริงหรือไม่ ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยในกระจกประกายสวรรค์ แสงสว่างแห่งสวรรค์และปฐพี กระจกประกายสวรรค์จงแสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงซะ จิตวิญญาณแรกเริ่มท้าทายสวรรค์ ผูกพันยินและหยาง ปเป็นไปได้อย่างไร นี่เขาไม่ใช่ฉินหนานจริงๆอย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสหยิน แม้แต่ผู้บ่มเพาะขอบเขตเทวะก็ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงเมื่อผ่านกระจกนี่ แต่ตอนนี้ต้วนฉินกับฉินหนานก็เป็นคนละคนกันแล้ว ข้าหวังว่าพวกท่านจะกลับไปยังเทือกเขาเว่นเต้านะ กระจกประกายสวรรค์เป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ แต่ข้าเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ ก็คือจิตวิญญาณการต่อสู้ แล้วทำไมเจ้าไม่แสดงมันออกมาล่ะ ต้วนฉิงเจ้าคิดว่าอย่างไร ถ้าเจ้าจะปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ในตอนนี้ ถ้าเจ้าเป็นคนละคนกันกับฉินหนาน ข้ายินดีที่จะกลับไปเดี๋ยวนี้ รองหัวหน้ากองกำลังซีเอา จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้านั้นคือความลับของข้านะ ข้าไม่สามารถปลดปล่อยให้ใครดูง่ายๆหรอกนะ ในเมื่อข้ายินยอมให้พวกเจ้าตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่ฉินหนาน แล้วทำไมข้าต้องร่วมมือกับเจ้าด้วยต้วนฉิง เจ้าก็รู้นี่ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้มันไม่สามารถเหมือนกันได้ ถ้าเจ้ายอมเปิดเผยมันออกมาแล้วไม่ใช่ฉินหนาน ข้าจะยอมขอโทษเจ้าต่อหน้าทุกคนเลย ตุ้ม เอออาคนของกองกำลังพยัคฆ์ขาวกล้าที่จะมาที่นี่และยังมาหาเรื่องกับคนของข้าอีก เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนใจดีอย่างนั้นเหรอ หัวหน้ากองพันโจ หัวหน้ากองพันโจ ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป